เฮ้ย ไกลดีว่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับ EP นี้เรามา แกะกล่องรีวิวปืน Glock 19 Commando นะครับของ โครงการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตัวนี้ครับ ในกล่องก็มีตัวปืนนะครับมีแมกกาซีนมาให้2อันนะครับแมกกาซีนจะเป็น ลิ้นส้มแบบนี้นะครับนี่นะครับที่น้องได้มา อันนึงจะเป็นแบบ ส้นเรียบนะอีกอันนึงจะเป็นแบบมีตัว เป็นส้นที่มีบวก2ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่เหมือนกันนะครับ นี่ใครรู้ข้อมูลรบกวนบอกนิดนึงนะครับ สำหรับ Glock 19 Commando นะครับตัวนี้ นี่ ตีคอมมานโดนะเพื่อนนี่ยิง เลเซอร์เป็นคอมมานโดมันไม่โฟกัสเนาะ นะ แต่ ขอโทษนะครับนี่19ออสเตรียครับนี่เป็นไง เนี่ยเรียบร้อยเพื่อนเนี่ยชื่อน้องเพิ่งไปได้มาวันนี้เลยนะเพื่อนๆครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองยิง ทดสอบกันดูสัก5 นัด 10 นัดนะว่า feel จะเป็นยังไงนะครับสำหรับ Glock 19 ออสเตรียเลยนะนี่ คอมมานโดโอเคมี checker หลังอย่างเดียวนะไม่มี checker หน้าครับ checker หน้าจะเป็น19 Gen 5 ปุ่มปลดก็ยัง ใช้งานค่อนข้างยากอยู่ครับมันลึกอ่ะ ตัวนี้จะเป็นเหลี่ยมเพชรให้มานะครับปุ่ม คันค้างสไลด์นะครับแต่ศูนย์ ยังเป็นศูนย์พลาสติกอยู่นะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นศูนย์พลาสติกเนี่ยแต้มจุดขาวด้านหลังจะเป็นตัว U นะครับ มาเดี๋ยวลองยิงกันดูดีกว่าเพื่อนนะครับ เดี๋ยวถอยไปยิงนะ มาเพื่อนๆ Glock 19 Commando แว่นอยู่ไหนหาแว่นไม่เจอ โอเค เดี๋ยวลองยิง slow fire ก่อนนะเพื่อนๆ slow fire 5 นัดนะครับ เอาระยะนี้แหละ7 หลาพอ ไกลเกินยิงไม่ถูก <laughs> ขออนุญาตยิงนะครับ มายิงที่หัวนะเพื่อน ลอง slow fire ก่อนนะ5 นัดพร้อม เฮ้ยไกลดีว่ะ ไกลไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะครับไกลไม่ได้หนักอย่างที่คิด ศูนย์โอเคเลยนะครับศูนย์ตรงมากนะครับ You finish unload เฮ้ยกลุ่มใช้ได้เลยนะ กลุ่มใช้ได้เลย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
เข้าลูกเดียว
เออใช่ใช่
มีวัยรุ่นอเมริกามาด้วยครับ
มีรุ่นเมกาเอ้ายิงเกินนี่หว่า
ใช่
เอาเหรอ ว่าทำไมวะนับยังไงนับให้มันเกิน <laughs> โอ้เหลืออัดแค่4 นัดเองมา ลองดิวที่หัว อาจารย์มีให้ยืมสักนัดไหม <laughs> ขอหน่อยนัดเม็ดหนึ่ง ไม่ยิงเกินเฉย
เดี๋ยวเต็มใช่ไหม
นัดเดียวเอา2เลยโอ้ ขอบคุณกระสุนจากอาจารย์บุ๊คของ12ด้วยนะฮะของจริงครับบอกเลย ของ12แจกครับกูโคตรได้หารกัน มาดิว5 นัด
เสียบ่อปลา
เดี๋ยวป้า
เสียบ่อปลาเสียบ่อ
Glock 19 Commando ตัวนี้มันดีนะตัวนี้เป็นออสเตรเลียด้วยเอ้ยออสเตรียไม่ใช่ออสเตรเลียโอ้เอาซะเพี้ยนเลยมา พร้อมครับ ดิวที่หัวนะครับ พร้อม You finish unload show clear นี่ วิไกลดีว่ะ ไม่ต้องทำเลยเนี่ย work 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 อยู่หมดเลย เฮ้ยล่ะ มันเป็น Glock 19แต่งฮะนะ เกินเลเวล
แดง
ฮะ ไกลแต่งบ่ได้แต่ง
เดิม
เดิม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 อันนี้เดิมเดิมเลยของแท้ว่ะ
มันจะ
โอเค ลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ Glock 19 Commando ของเขาดีจริงๆนะ